สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้ครับเราจำเป็นต้องช่วยกันนะครับระงับการแพร่ระบาดของ COVID-19 โดยการทำ2อย่างไม่ยากครับ คือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูกนะครับ ร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับ หรือเข้าไปในชุมชนนะครับ จะเป็นต้องทำทั้ง2อย่างพร้อมกันนะครับ มาดูข่าวในวันนี้ครับ วันนี้ครับมีการติดเชื้อของ COVID-19 เพิ่มขึ้นนะครับในประเทศไทย 4,059 รายนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 3,963 ราย จากต่างประเทศ 21 รายครับ และจากเรือนจำ 75 รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งหมด 225,365 รายครับ แล้วก็เรามี 35 คนวันนี้ครับที่เสียชีวิต ทำให้เรามีผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด 1,693 คนครับ และเราก็ยังมีอีก 35,836 ราย อยู่ในโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนาม 25,000 กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป 10,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้ทั้ง 35 คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ 35 คนวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นชาย 25 หญิง 10 วันผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะครับ อายุ 28 ปีถึง 94 ปีครับ ค่ากลางของอายุคือ 62 ปี ก็ยังเป็นคนสูงอายุนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเที่ยวนี้เป็นคนไทย 33 ราย เมียนมา 1 ราย ลาว 1 รายครับนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ เป็นจังหวัดที่มีผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดคือ 15 รายนะครับ สมุทรสาคร 6 ราย สมุทรปราการ 5 ราย ฉะเชิงเทรา 2 ราย จังหวัด 1 รายก็มีชลบุรี นนทบุรี นครศรีธรรมราช อยุธยา ภูเก็ต สุพรรณบุรี และอุดรธานีครับนะครับ ถ้าถามว่าผู้ที่เสียชีวิตวันนี้มีโรคประจำตัวอะไร พบว่าไม่มีโรคประจำตัว 4 รายครับ โรคประจำตัวที่พบบ่อยที่สุดก็คือความดันโลหิตสูง ถัดมาเป็นเบาหวาน โรคปอด ไขมันในเลือดสูง หัวใจ ไต หลอดเลือดสมอง โรคอ้วน มะเร็ง โรคตับ แล้วก็ติดเตียงนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูต่อครับว่า ผู้ที่เสียชีวิตในเที่ยวนี้ติดมาจากไหน เพราะว่าติดมาจากคนในครอบครัวถึง 14 รายนะครับ ติดจากคนอื่น 4 รายครับนะครับ เช่นเพื่อนร่วมงานนะครับ เข้าไปในสถานที่แออัด 4 ราย เช่นเรือนจำ โรงพยาบาล แคมป์ก่อสร้างนะครับ เข้าไปในเดินทางพื้นที่ที่ระบาด 7 รายครับ ไม่ระบุ 6 ราย เพราะฉะนั้นเห็นว่าชัดเจนนะครับ เป็นการติดจากคนสู่คน และที่สำคัญคือในครอบครัวครับ ซึ่งเรามักประมาท คิดว่าไม่เป็น เราไม่ทราบ จำเป็นครับ ต้องระวังให้ดีในครอบครัวนะครับ มาดูต่อครับ ดูตัวเลขในวันนี้ครับ ที่มีการแพร่ระบาดถึง 4,000 กว่ารายนะครับ ตัวเลขวันนี้เป็นตัวเลขที่สูงครับ 4,000 กว่ารายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมาดูรายละเอียดแล้วจะพบว่าไม่ค่อยแตกต่างมากมายนักจากวันก่อนๆนะครับมาดูครับตัวเลขที่สำคัญก็คือติดเชื้อในประเทศมี 3,900 รายคือเกือบ 4,000 รายแต่ว่ามี 2 กลุ่มครับนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มาจากโรงพยาบาลนะครับคือมีอาการแล้วไปตรวจเจอเชื้อเป็น covid-19 จึงเข้ารักษาโรงพยาบาลครับมี 2,098 รายนะครับตัวเลขนี้มากกว่าเมื่อวานเพียง100กว่ารายเท่านั้น168 รายนะครับส่วนอีกตัวเลขหนึ่งครับเป็นตัวเลขที่ต้องไปตรวจในชุมชนคือมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าเป็น covid-19 แล้วก็ไม่มีอาการด้วยตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับจึงจำเป็นต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจครับเรียกว่าเป็นการตรวจหาผู้ที่ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนครับเที่ยวนี้พบถึง 1,706 รายเกือบ 2,000 รายนะครับอันนี้มากกว่าเมื่อวานนี้ประมาณเกือบ 1,000 คนเกือบ800 กว่ารายนะครับตัวเลขที่ในเรือนจำ 75 รายลดลงครับแต่ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าจะไม่แพร่ระบาดออกสู่ข้างนอกนะครับมีการติดเชื้อจากต่างประเทศ 21 รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขเยอะกว่าเมื่อวานนี้ 1,000 รายนะครับแต่ตัวเลขที่ดูกันอย่างชัดๆไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีการติดเชื้อในโรงพยาบาลมากกว่าวันก่อนเล็กน้อยแต่มีมากก็คือในชุมชนครับนะครับมาดูกันต่อครับมาดูทราบจำนวนแล้วนะครับนี่มาดูจังหวัดครับจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดนะครับจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดจะเห็นว่าเป็นจังหวัดที่มีผู้คนอยู่หนาแน่นก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือจังหวัดใหญ่ๆในภูมิภาคนะครับอย่างตัวเลขที่ชัดเจนในวันนี้จะเห็นชัดๆนะครับว่ากรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยสะสม 60,000 กว่าคนนะครับในเรือนจำครับ 35,000 กว่าคนนะครับส่วนจังหวัดรองจากกรุงเทพมหานครคือสมุทรปราการ 13,000 คนนะครับถัดไปเป็นนนทบุรี 9,000 คนนะครับถัดไปเป็นเพชรบุรี 8,000 คนถัดไปก็เป็นปทุมธานี 6,000 คนอันดับที่ 7 ชลบุรีครับ 6,000 คน 8 สมุทรสาคร 5,000 คนนะครับเชียงใหม่ครับ 4,000 คนนครปฐม 3,000 คนสงขลา 2,000 คนประจวบคีรีขันธ์ 2,000 คนครับนะครับจะเห็นนะครับว่าจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดมากคือเรียนให้ทราบแล้วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับจังหวัดที่อยู่ในภูมิภาคจังหวัดใหญ่นะครับส่วนวันนี้มีตัวเลขให้เห็นครับคือสุราษฎร์ธานีกับภูเก็ตคนติดเชื้อนี้น้อยครับเป็นอันดับแค่1คน9คนนะครับซึ่งเหมาะครับที่จะเปิดเมืองได้นะครับมาดูกันต่อครับนะครับเห็นแล้วนะครับว่าการแพร่ระบาดเป็นไปในหลายจังหวัดนะครับและตรงนี้โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดใหญ่ๆแล้วก็ตัวเลขวันนี้ค่อนข้างจะเยอะมาดูครับอัตราส่วนของจังหวัดต่างๆนะครับ อัตราส่วนของกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลเทียบกับ 71 จังหวัด พบว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลบวกกันนะครับเป็น 2 เท่าของอีก 71 จังหวัดเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับจังหวัดใหญ่มากๆนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลพบว่าปริมณฑลมีมากกว่ากรุงเทพมหานคร 1.2 เท่าเกือบเท่ากันครับเกือบพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องเน้นย้ำว่าวันนี้ ปริมณฑลค่อนข้างจะมีการ ติดแพร่ระบาดมากกว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ตัวเลขก็ชัดเจนครับที่มาดูครับในแต่ละจังหวัดในวันนี้นะครับแต่ละจังหวัดในวันนี้นี่เนี่ยพบว่ากรุงเทพมหานครมีการแพร่ระบาดมากที่สุดคือ1,000 กว่ารายนะครับถัดไปเป็นสมุทรปราการ600 กว่ารายสมุทรปราการยังเป็นแชมป์อยู่นะครับมีหลายคลัสเตอร์ครับเพราะว่ามีทั้งโรงงานมีทั้งชุมชนมีทั้งตลาดนะครับถัดไปครับเป็นชลบุรี300 กว่ารายก็สูงนะครับถัดไปเป็นสงขลาครับสงขลานี่เกือบ300ราย293รายนะวันนี้สงขลาสูงนะครับสมุทรสาคร250รายสูงครับปทุมธานี211รายก็สูงครับนนทบุรี169รายก็สูงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ปริมณฑล สูงครับนะครับ นครปฐมวันนี้162รายปัตตานีครับ81รายนะครับระยอง63รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขค่อนข้างสูงเพราะว่ามีการสูงทั้งในต่างจังหวัดและปริมณฑลนะครับกรุงเทพด้วยนะครับมาดูกันต่อครับมาดูกันเพราะฉะนั้นมาดูครับมาดูในผู้ที่มาจากต่างประเทศครับเพราะว่ามาจากสเปน1รายอัฟกานิสถาน1รายโมซัมบิก1รายแล้วก็จีน1รายนะครับแล้วก็มาจากอุซเบกิสถาน1รายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์1รายมาเลเซีย1รายครับเป็นคนไทยเข้าช่องทางธรรมชาติด้วยกัมพูชา14รายครับเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติทั้งหมดเห็นไหมครับคนไทยด้วยกันเอง ต้องพยายามครับเข้ามาในช่องทางปกติเพราะว่าท่านนำเชื้อมาด้วยนำเชื้อมาติดคนในประเทศด้วยนะครับต้องระวังนะครับมาดูกันต่อครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตัวเลขวันนี้ 4,000 กว่ารายพบในจังหวัด ที่เพิ่มขึ้นในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดด้วยนะครับที่มาดูครับมาดูแนวโน้มนะครับมาดูแนวโน้มของประเทศมา ดูกราฟครับกราฟแท่งครับกราฟแท่งอันนี้เป็นกราฟแท่งสีน้ำเงินซึ่งแสดงถึงการแพร่ระบาดในโรงพยาบาลนะครับเหนือจากแท่งสีน้ำเงินก็เป็นแท่งสีเหลืองเป็นการแพร่ระบาดในชุมชนนะครับเหนือแท่งสีเหลืองก็เป็นแท่งสีเทาเป็นการแพร่ระบาดในเรือนจำจะเห็นชัดเจนครับว่าเรือนจำจะค่อยๆหายไปลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนแท่งสีเหลืองครับก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างแต่มักจะคงที่นะครับส่วนแท่งสีน้ำเงินครับเป็นตัวบอกครับว่าการแพร่ระบาดเป็นอย่างไรมาดูครับจะเห็นว่าจะเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่1 เมษายนถึงสูงสุด 24 เมษายนครับจากนั้นจะค่อยๆทอดตัวนะครับลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วคงที่ครับประมาณนี้แต่มันอยู่ระยะปลายๆครับในระยะ2อาทิตย์นี้จะมีค่อนข้างจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ที่สูงขึ้นจริงๆ ตัวเลข 4,000 ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเทียบกับการแพร่ระบาดของคนในโรงพยาบาลนะครับซึ่งสูงขึ้นเล็กน้อยจึงทำให้ แปลผลได้อย่างนี้ครับขณะนี้ยังคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อยู่เพราะถ้าไม่อยู่มันจะสูงมากกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็ที่แนวโน้ม น่าจะมีการเป็นมากขึ้นตรงนี้แหละครับเราต้องช่วยกันครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้เข้มข้นขึ้นจะได้ลดตรงนี้ลงนะครับทุกคนต้องช่วยกันครับอยู่ที่ปัจจัยนี้เป็นส่วนใหญ่ครับนะครับช่วยกันครับทำให้ลดลงจริงๆนะครับเรากำลังจะเพิ่มขึ้นแต่ต้องช่วยกันครับนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มจะดีขึ้นครับจะลดลงถ้าทุกคนช่วยกันเข้มข้นนะครับเรื่องการ สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างครับทีนี้มาดูครับการแพร่ระบาดคลัสเตอร์ต่างๆของต่างจังหวัดนอกกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอย่างไรเราพบว่าในโรงงานครับขณะนี้เป็นอันดับ1นะครับมี12คลัสเตอร์ในวันนี้นะครับตลาดครับเป็นอันดับ2วันนี้มี6คลัสเตอร์ชุมชนเป็นอันดับ3ครับวันนี้มี3คลัสเตอร์แคมป์คนงานครับเป็นอันดับ4ครับมี2คลัสเตอร์นะครับแล้ววันนี้ก็มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆที่มากกว่า100คนนะครับมี4คลัสเตอร์ครับคือคลัสเตอร์โรงงานสมุทรปราการ300กว่าคนคลัสเตอร์โรงงานสงขลา200กว่าคนนะครับคลัสเตอร์ตลาดไทยปทุมธานีครับ100กว่าคนนะครับคลัสเตอร์ตลาดชุมชน ของชลบุรีครับ100กว่าคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขเยอะขึ้นทุกคนต้องช่วยกันครับสามารถจะหยุดยับยั้งได้ครับนะครับแล้วก็เรื่องของโรงงานดูไปปลายเดือนนี้ครับถ้าไม่ลดลงก็แสดงว่ามาตรการที่เรากำหนดที่จะมี Good Factory Practice กับไทย Stop COVID ไม่ได้ผลนะครับดูกันต่อครับนะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับวันนี้ครับมีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นเป็น94คลัสเตอร์นะครับเพิ่มจากเดิมครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครวันนี้ครับเราแบ่งพื้นที่ออกเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีแดงก็ยังมีผู้ที่แพร่ระบาดอยู่ใน14วันนี้คือทุกวันนี้ยังมีแพร่ระบาดอยู่นะครับสีเหลืองไม่มีแพร่ระบาดมาแล้ว14วันสีเขียวไม่มีแพร่ระบาดแล้ว28วันวันนี้สีเขียวไม่มีเลยมีสีแดงครับ81คลัสเตอร์ส่วนใหญ่นะครับสีเหลืองวันนี้นะครับ13คลัสเตอร์น้อยลงไปนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่คนที่ไปมีชุมชนอยู่กันเยอะนะครับทั้งคลัสเตอร์ของแคมป์คนงานคลัสเตอร์ของชุมชน ที่อยู่อาศัยแล้วก็โรงงานมีไม่มากครับแล้วก็ของบริษัทต่างๆที่มีคนอยู่เยอะนะครับช่วยกันครับช่วยกันเว้นระยะห่างป้องกันได้ครับลดลงได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเหตุการณ์ของ COVID-19 ยะลาครับนะครับที่มีการติดต่อกันเรื่องของ โรงเรียนมาลากัสนะครับที่ยะลาขณะนี้ได้คลี่คลายลงแล้วนะครับถึงมีการแพร่ระบาดไปหลายจังหวัดแต่ว่านี่ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วทุกคนได้เข้าใจแล้วเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับสวมหน้ากากอนามัยครับต้องทำเข้มข้นครับนะครับส่วนตัวสำคัญครับฉีดวัคซีนครับเมื่อวานนี้ครับเราฉีดได้ถึง ประมาณ เมื่อวานนี้นะครับ 200,000 กว่าโดสครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับเราฉีดไปได้ทั้งหมดนะครับ1เข็มนะครับเราฉีดไปได้ถึง 11.4% นะครับ2เข็มฉีดไปแล้ว 4.5% นะครับต้องนี่คือตัวเลขที่กะว่า50 ล้านคนนะครับซึ่งตัวเลขอันนี้จำเป็นอาจจะเป็นต้องมากกว่า50 ล้านคนครับนะครับจึงจะหยุดการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีอีกยาวนานครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งกันครับช่วยกันฉีดช่วยกันไปฉีดนะครับมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อว่า ในวันนี้ครับท่านนายกท่านได้เปิดขอให้จะเปิดภูเก็ตใน1กรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นภูเก็ตมีความพร้อมเมื่อกี้ชี้ให้เห็นแล้วว่าการแพร่ระบาดในจังหวัดภูเก็ตนะครับตัวเลขของภูเก็ตนี้เนี่ยนะครับ มีการแพร่ระบาดในระยะเดือนหนึ่ง2เดือนมานี้นะครับมีแค่5คน3คน4คนนะครับสมุยสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันครับมีน้อยครับเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เหมาะครับที่จะเปิดก่อนแล้วก็เป็นเกาะที่จะกันไม่ให้คนออกมาข้างนอกและคนข้างนอกก็ไปข้างในนะครับช่วยกันครับช่วยกันเพื่อประเทศไทยของเรานะครับในการที่จะเปิดเพื่อเศรษฐกิจของบ้านเมืองเราครับนะครับติดตามกันต่อไปครับสถานการณ์ในวันนี้ครับการระบาดจะมีระดับสูงอยู่วันนี้สูงสุดครับ 4,000 กว่าคนนะครับการแพร่ระบาดคุมได้ครับแต่มีแนวโน้มเป็นมากขึ้นนะครับการเปิดภูเก็ต1กรกฎาคมนี้จะกระทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประชาชนมีความเข้าใจครับมีความสำคัญครับในการลดการระบาดนะครับต้องเร่งฉีดวัคซีนครับเพื่อป้องกันสายพันธุ์กลายพันธุ์ด้วยนะครับติดตามกันต่อไปครับนะครับติดตามผลงานพวกเราได้ครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ติดตามผลงานของเรานะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี